โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีซีวิรัตว่าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจก Dream League Soccer เป็น mod ของทีมชาติไทยนะครับ ยุค สองพันสิบเก้า นะครับผมน่าจะประมาณ สองพันสิบเก้า นะครับ ชุดที่ไปเล่น คิงคัพนะครับผม ก็มีคนขอเข้ามานะครับผมก็เลยจัดให้เลยนะครับผมโอเคนะครับก่อนอื่นก็ขอฝากท่านผู้ชมไปกดติดตามด้วยนะครับให้ถึง สองร้อย subscribe ไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็มี หนึ่งร้อยห้าสิบสาม subscribe แล้วนะครับ ก็เรียกว่ายอด sub นี่ช่วงนี้ก็เพิ่มพุ่งทะลุขึ้นมาเยอะเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยววิธีการโหลด mod นี้ผมก็จะทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ โอเคนะครับผมก่อนเข้าตัวเกมมาหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าผมจะใช้เป็นแพดตัวนี้นะครับ แต่ว่าเป็นใช้เป็นนักเตะกับชุดเป็นของทีมชาติไทยนะครับผม โอเค เรามาไล่เรียงนักเตะทีละตัวกันนะครับ ไล่จากซ้ายไปขวานะครับผม ผู้รักษาประตูนะครับผมเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับ แบ็กซ้ายนะครับธีราทรบุญมาทันนะครับ เซนเตอร์คู่นะครับ อดิศรภูมิรักษ์ยืนคู่กับสุพรรณทองสงนะครับผม ส่วนแบ็กขาก็จะเป็นทิสตองโดนะครับผม กองกลางอีกคนที่หนึ่งนะครับทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับผม ยืนคู่กับสารัชอยู่เย็นนะครับ แล้วก็มาแนวรุกกันบ้างนะครับ กลางกลางรุกก็จะเป็นพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ แล้วก็แนวรุกทางปีกซ้ายนะครับ เป็นพี่ชาอุทานะครับ แล้วก็ปีกขวาเป็นซีโร่ฉัตรทองนะครับ หน้าเป้าเป็นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับผม ตัวสำรองครับก็จะมีเฉลิมพลเกิดแก้วนะครับ สลานนท์อนุอินทร์ ชัดชัยบุตรพรหมนะครับผม มิก้าชูนวลศรีนะครับ กรกฎวิริยะอุดมศิรินะครับธนบุญเกษารัตน์นะครับ อดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ บุกเก้าอนันต์ พรรษาเหวิบูลย์นะครับผมสัสลักษณ์ไหประโคน เกิกฤทธิ์ทวีการนะครับ ชนานันท์ป้อมบุปผานะครับ สุมัญญาภูริสาย สุภชัยใจเด็ด แล้วก็สรวัตรเดชมิตร และสุดท้ายเป็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับผม ทิติพันธ์นี่ให้มาสองคนเลยนะครับ โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผม ผู้รักษาประตูหมอนี้ก็ไม่มีกวินธรรมศักดิ์จานานนะครับ เพราะว่าชุดนี้กวินไม่ได้ติดทีมชาตินะครับผม หมอนี้นะครับก็โปรเงินอยู่ สิบหก ล้านนะครับผม นักเตะก็ปลดล็อกทุกตัวนะครับ ส่วนในโหมดออนไลน์ก็เล่นได้ตามปกตินะครับผม แล้วก็สนามนะครับ สนามก็จะอัพให้ประมาณนี้นะครับ สามารถปรับแต่งได้นะครับ เปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ ชื่อที่มันมีให้ก็จะเป็นราชมังคลาชาแนลนะครับผม แล้วก็มาดูชุดกันบ้างนะครับผม นี่นะครับชุดก็จะเป็น ชุดตอนคิงครับ สองพันสิบเก้า นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะ ยุคของโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดยอดไทยกับ โค้ชโชคโชคทวีผมรัตน์นะครับผม โอเคก่อนจะไปดูวิธีการดาวน์โหลดโหมดนี้ก็มา รับชมกราฟิกในการลงเล่นกันสักนิดหนึ่งนะครับ นะครับเริ่มเกมนะครับ บอลอยู่ที่ชนาธิป ให้มาที่ธีราทร ธีราทรออกมาที่พิชา ที่สตองโด ให้มาที่ซีโร่ฉัตรทอง และชนาธิปเลี้ยงขึ้นมาสับ ซับไกลนะครับผม พูดผิดนะครับผม ลองยิงไกลดูแต่ไม่เข้านะครับเจอกับคาร์ดิฟนะครับผม สำหรับความสวยงามในโหมดนี้ผมว่า ห้าดาวนี้ผมให้เต็มห้าดาวเลยนะครับ มาครับธีรศิลป์ได้บอลตัดมาด้านล่าง แทงไปด้านขวาให้ซิโรจน์ฉัตรทอง หลุดกบออกไปนิดเดียวครับผม ชนะทิพย์ได้บอลครับ ให้พี่ชา พี่ชาให้ธีรศิลป์ชนะทิพย์วิ่งสอดขึ้นมาและหลุดยิงเรียบร้อยครับ ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์โดย ชนาธิปสงกสิน โอเคผมสำหรับกราฟิก ในการลงเล่นโหมดนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ทุกคนไปรับชม วิธีการดาวน์โหลดโหมดนี้ได้เลยนะครับผมป้ายโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาดูวิธี การดาวน์โหลด Dream League Soccer Mod นี้กันนะครับผมโอเคนะครับก่อนอื่นก็ทุกคนไป โหลดไฟล์ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปมาก่อนนะครับก็จะมีอยู่สามไฟล์นะครับผมเป็นตัว APK Data แล้วก็ OBB นะครับก็ทุกคนโหลดมาให้ครบทั้งสามไฟล์เลยนะครับผม พอทุกคนโหลดมาครบเสร็จแล้วก็เข้าไปที่แอป Z Archiver นะครับผม แล้วก็หาตัวดาวน์โหลดนะครับหน้าตาดาวน์โหลดก็จะประมาณนี้นะครับให้ทุกคน กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนหาตัว APK นะครับผมหน้าตา APK ก็จะประมาณนี้นะ ก็ทุกคนกดหนึ่งที แล้วกด Intel นะครับตัวนี้นะครับผม กดติดตั้งเลยนะครับแล้วก็รอมันติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ กดเสร็จนะครับผม โอเคพอมันติดตั้งเสร็จแล้วก็ทุกคนเลื่อนหาตัว Data นะครับผม หน้าตาตัว Data ก็จะประมาณนี้ครับให้ทุกคนกดหนึ่งที่ แล้วกด X here นะครับตัวนี้นะ แล้วก็รอมันแตกไฟล์ไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ เอาโอเค พอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็จะเห็นโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับให้ทุกคนกดค้างนะครับ แล้วก็กดคัดลงบนไกลนะครับ แล้วไปกดที่จุดสองจุดด้านบนนะครับหนึ่งครั้งนะครับ เข้าไปที่ Android นะครับผม แล้วก็ Data นะครับ แล้วก็กดวางปุ่มสีเขียวด้านล่างขวามือนะครับผม รอมันวางไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าโอเค พอมันวางเสร็จแล้วก็มากดที่จุดสองจุดด้านบนนะครับหนึ่งครั้งสองครั้งนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวดาวน์โหลดนะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็ทุกคนเลื่อนหาตัว OBB นะครับ หน้าตาก็จะประมาณประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนกดหนึ่งครั้ง แล้วกด X X here นะครับตัวนี้นะ แล้วก็รอมันแตกไฟล์เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับพอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับผม แล้วก็จะเห็นโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ก็ทุกคนกดค้าง แล้วก็กดคัดนะครับตัวนี้ กดจุดสองจุดนะครับหนึ่งครั้งนะครับ เข้าไปที่ Android OBB นะครับ แล้วก็กดปุ่มสีเขียวด้านล่างขวามือนะครับ เป็นการวางนะครับ รอมันวางไปนะครับ พอมันวางเสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับการลง mod นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากท่านผู้ชมกด Subscribe ถึง สองร้อย Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ